สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน เรื่องงานอาจจะค่อนข้างเหนื่อยนะคะ หรือเพราะเราตั้งเป้าหมายไว้สูง หรือได้รับมอบหมายจากหัวหน้า ให้ทำงานที่ค่อนข้างยาก แต่ถึงแม้งานจะยาก แต่ก็มีโอกาสที่จะทำงานนี้ได้สำเร็จนะคะ มีข้อแม้แค่ว่าเราต้องใช้ความพยายามให้มากพอ ให้มันอยู่ในระดับเดียวกับที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้อย่าเพิ่งท้อนะคะ การเงินถือว่าดีในระดับกลางๆค่ะ ให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเก่าๆ ค่าใช้จ่ายที่มันเหมือนดินพอกหางหมู หนี้สินที่ค้างๆมานานแล้ว ถึงเวลาที่มันต้องจ่ายแล้วล่ะค่ะ เช่นว่ารูดบัตรเครดิตไป เดือนนี้ก็ต้องกลับมาจ่าย แต่ที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถประคับประคองผ่านไปได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด แม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอใคร แต่คุณรออีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอคู่ของคุณแน่นอน ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหากัน สาเหตุหลักๆ ก็มักจะเป็นในเรื่องของความไม่ยอมกันซะมากกว่าค่ะ ความยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่มีใครยอมใคร แนะนำนะคะ ให้พยายามปรับเปลี่ยนความคิด และอย่ามุ่งเอาชนะกันฝ่ายเดียวค่ะ บางเรื่องก็ต้องยอมให้กันบ้าง เพราะถ้ายังไม่ยอมปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิด อาจจะสร้างเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตขึ้นมาได้นะคะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ก็จะสั่นคลอนได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของสายตาและการได้ยินค่ะ ส่วนคนที่มีอายุค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ระวังเรื่องของโรคชราค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ โชคลาภมีมาบ้างค่ะ ทำบุญถึงจะได้ อยู่เฉยๆไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าขาดในเรื่องของการทำบุญค่ะ